มา
ยามียามีโอเคครับสวัสดีครับอยู่ในกับผมครับนาย BeginnerMan
ฟันกันเอง
โอ้อยู่ part three แล้วครับวันนี้ part สามนะครับ part สามนะครับกับ ในเกมเอ่อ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  Left four Dead ทู ทูทูทูนะครับ
เฮ้ยระเบิดไข่เน่าตรงเนี้ย ระเบิดตดอ่ะ
ก็อยู่ในตอน
แอกวาววาวเดี๋ยวไปไป
ตอน
นี่ระเบิดตดอยู่นี่
บูแหลกแตกไม่แตกเอ้ยโอ้
เข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน
เอา
กูมั่วละ บูแหลกไม่แตกก็ไม่รู้ว่าจะว่าไง
เฮ้ยมันโดนช้างชนด้วย
เนี่ยสมุไรฟันหัวนะ
โอ้ย
แล้วทำไมมันต้องมายิงกูด้วยวะ
บูแหลกแตกกระจายก็ได้ครับ
มึงวิ่งอ้วกแตกเลยนะ
บู
เรือเรือมาฟันเท้า
บูแหลกที่พวกแตกกระจาย ไอ้เหี้ยฮาวะ แล้วก็ไม่เปลี่ยนชื่อ บูแหลกวิ่งพวกแตกกระจาย โอ้ยเอาเล่นครับ
บูแหลกอ้วกแตกกระจายโอเค
ผมว่าคิดมาตั้งนานแล้วไอ้บูแหลกไอ้วิ่งพวกแตกกระจายเหี้ย
ยกมาแล้วเร็ว นะบูเดียวจังเลย
บูแหลกไอ้วิ่งพวกแตกกระจาย ชื่อแม่งเสี่ยวอ่ะสัตว์แม่งไม่จะมีความฮาไงเลยแปลกสัตว์ เออยังไม่จวก อีจวก <laughs> ยิงทางดับเพลิง แม่งไม่โดนเลย โอ้ตายด้วยผี
Moving, the track's gotta be up ahead.
นี่ครับ
ได้มีเฮตายเพราะถัง
บูแหลกตอนนี้ครับบูแหลกวิ่งวอกแตกกระจายตามสมชื่อแน่นอนครับมีห้อยเต็มเลย
ตัวอะไรวะนั่งวะ
เฮ้ยมีตัวเหี้ยอะไรกระโดดมาไหมครับ
ออกแค่นี้มึงต้องยิงเหรอวะ
อยู่ในป่านะครับป่าดงดิบ
มัวไม่ได้ไปของดิบเขาเรียกว่าช่วงล่าท้าผี
ช่วงราท้าผีวันนี้เราอยู่กับ
<laughs>
เอ่อในป่านะครับในป่า
คุณริว ผู้สัมผัส
ริวจะเล่นริวจะไม่ยุ่ง
ชื่อว่า
เรื่องถึงวิญญาณ
ป่าอมวยหัวเออ
วางมาแล้ว
เงือบฝักโลดจ้า ล่าท้าผีเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย เหี้ยอ้วนมาเหี้ยอ้วนมาหรือเปล่าวะ ได้ยินเสียง
โอ้บูมเมอร์
โอ้ยเหี้ยอะไรวะ โอ้ โอ้ยเสียวว่า เน่ามากเลยอะแม่งพวกอ้วกแรกพวกตายอย่างนี้ครับเพราะอย่างนี้ครับเป็นชื่อนี้
เฮ้ยโดนดึง
พัด ไม่มีสิ พัดสองอะนะมึงจะอะไรนักหนาพัดกูมึงจะไม่ตายเหรอ อ่าเขาเรียกว่าพวกพวกนี้พวกพวกนี้นะครับมันอยากลง YouTube มาเลยมาออกกล้องนะครับ นะอีนี่ครับเรา
แม่มึงจะตายโหงอยู่แล้วน่ะแป๊บเดียว
ในตอนนี้เราจะพูดถึงเฮียนี่ครับ อีดอกมัดผมเฮียเนี่ยตรงผมเปียอ่ะไม่เปียนี่หว่า
ริวอะไร
เขาเรียกว่าแกะคู่ครับ
ไม่เอาผีไปวะ
ไม่ใช่กระต่ายคู่
โอ้เออ
ร้องไห้เว้ย
โอ้ยใครอยู่วะไอ้ต้นอยู่คนเดียวอีกแก
ไหนวะ
กินข้าวอยู่อ่ะ
โอ้โหโว้ มันจะขับมาป้องเลยครับ
เฮ้ยผีร้องไห้ชิบหาย
เฮ้ยนายผีร้องไห้เลยกูปอบเองใจเย็นเฮ้ยนายเป็นไรบ้านนายอ่ะเฮ้ยอย่าวิ่งแกกู
ว้าววิ่งมาแล้ว
โอ้โห
Can you make it?
ตายเลย
ไม่ยิงห้องกันเองทำไมวะ แบบ
You'll be okay.
รู้มาดิรู้มาดิ
Check this out.
พูดนี่เฮีย อะไร
Thanks, Bill.
เฮียตองนี่หรอ
อองระเบิดตดออกมาเอาระเบิดตด
ระเบิดตัวเฮียอะไร
อองระเบิดตด
ระเบิดตัวไปเลยแต่กูขอใส่
Come on, man, cover me.
ขอช่วยตัวเองก่อนครับมันไม่ได้มันต้องช่วยตัวเองครับ ด้วยความ
There's our train track.
Ah.
โอ้มาแล้ว
หายอารมณ์หึงกลาง
เออไอ้เหี้ยอ้วนมาอีกแล้วไม่อ้วนหรอก
เฮ้ย ขับพองละ อ๋ออ้วนนี่ว่า
แล้ว
เฮียยังสองเดียวตายเลยวะ นี่คือการเล็งซูมเกมที่โหดเยี่ยมที่สุดครับตูมนะครับ ไปเลย
มันก็ป๋องนั่นลง
go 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 มีให้พูดหรอวะ พูดเย็ดกันโน
Guys, hurry!
ไอ้เหี้ยอะไรฮอลลี่ฮอลลี่ฮอลลี่พ่อนี่ไงล่ะครับ
ว่าว่า
ตบกระบาลกระบาลลั่นเลย รู้จักแสลงเปล่า แสลงไว้ขุดดิน ใช่ป่าวะแสลงไว้ขุดดิน มั่วว่ะ
รู้ว่าอยู่ที่
แสลงไว้ขุดฝาท่อ มันไว้ทำได้หลายอย่างเว้ย ไป
โอ้โหมาจากไหนน่ะ
จะไปไหน ไปไหน เที่ยวกัน ไอ้เหี้ย อะไรมึงเหรอ
ภาพ อ้าวหัวแตก
Nice shot.
ยิงกูทำไม
หัวแตกซะงั้น มีโลดิเฮ้ยข้างในมีของเว้ย
ไหนข้างในของเหรอ ห้องไม่มีรูเข้าเลย
ยิงจังเลยเนี่ย
คนตีนได้โล่ครับ เฮ้ยกูเจอเอ่อ
เมื่อกี้ร้องไห้
เพิ่งรอกูด้วย
ถังแก๊สเอ็นแอลกอฮอล์
เวฟ เวฟ
อะไรวะคือแอลกอฮอล์ ผมจะกะ เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรปะครับ
ใครร้องไห้วะ
เฮ้ยผู้ใดร้องไห้นี่ไงไอ้เหี้ยไปยิงมันทำไมกูจะตอบมัน
เฮ้ยขึ้นมาวันนี้เว้ยแล้วบูแล้วเว้ย บึ้ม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  ขึ้นมาแล้ว
ลบไป
กากไอ้กาก
มึงกาเหรอมึงตัวผอมมึงยังสู้อีกเหรอฮะฮะ ไอ้ป๊อปไอ้อะ
แป๊บนึงกินข้าวผัดก่อน
ข้าวผัดปู ปูปลาร้าบอ
ในบ้านแต่เปล่า
เออผมอยากจะถามท่านผู้ชมอย่างหนึ่งครับว่าสไนมันเล็งยังไง
กระโดดเข้าไป
อันนี้ผมไม่รู้จริงๆครับผมต้องขออภัยด้วยไม่รู้เล็งได้หรือเปล่าผมไม่รู้ครับ ตั้งแต่ผมเคยเล่นมานะครับผมว่ามันเล็งไม่ได้แค่
เฮ้ยของยา
นั้นแหละครับ
Weapons here!
เจอสปาร์ต้าเด็กช่างแล้วก็
กูจะหายอยู่อ่ะ
ฟันหลังแหก เจอ อะไรกูจะส ปาร์ต้า
Molotov's over here!
ไอ้เหี้ยกูไม่เอานี่สักหน่อย
ในมันซูมได้มึงรู้ปะเนี่ย
นี่สปาร์ต้าไอ้สัส อะไรวะเนี่ยทีวี เฮ้ยเจอฟัน
ไหนมาได้หรือมั่ง
เจอ ฟัน น้ำน้ำอ้วกใครวะเนี่ย
อันนี้ป่ะแมนแบบนี้ป่ะ
ฮะ อะไรวะ
เนี่ย
อะไรวะ
Time to start some fires.
ได้ระเบิดแล้วใจเมใจบิเกนมาเลย
Pills here.
ต้องขอเปลี่ยนปืนหน่อยสักเพื่อความเหี้ยของกู
Time and time again
นี่ อ่ะ
Weapons over here!
ไอ้เหี้ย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 อะไรล่ะครับ
ข้างหลังมีกระป๋องยาอยู่อะ
ปล่อยแม่งเอ้ยกระป๋องยาไหนปล่อยแม่งเถอะ เหี้ย ตัวเหี้ยอะไรมาไฟเดอร์ลงไปที่ต้นจะไฟเดอร์โฮแล้ว
They're coming! Grenade!
เหมือนจะผีเยอะนะเว้ยแม่งไม่มีสักตัวเลย ต้องล่อติดไฟเว้ย ผีแม่งกลัวไฟไอ้เหี้ยไฟแม่งลามเผาป่าแม่งเลย เผาป่าแม่งเลยครับ
เอาเว้ยเอาเว้ย
อุ้ยหลบหลบหลบไอ้หนู
ดูการเกิดเป็นโก้คันอย่าง
เฮ้ยเหี้ยลืมระเบิด
Stop it!
ไอ้สัส เหี้ยวิ่งตามผีก็จะเข้าไปฟันเนี่ย ไอ้ช่างก็อย่างเงี้ยนะ
กูไม่ได้คว้างระเบิดตัวแปรออกซะหน่อย
ช่างอะไรครับช่างโพช่างแม่ ผมไม่ได้เด็กช่างอย่างดี
ว้ายช่วยกันด้วย
เด็กช่างอะไรช่างพ่อช่างแม่
มาหัวเนี่ย
ก็เลย sorry ครับ sorry ครับใจเย็นๆอย่าเพิ่งฆ่าผม
โอ้ยชอบเก้ แม่เก้
ผมไม่โดนแจ็คกี้ขย้ำหัวอีกแล้ว
แจ็คกี้
ตายหาแล้ว
แหมหายโง่
แหลกแค่
Behind you!
แค่กระจายเลยครับ แต่แรกแค่กระจาย
เฮ้ย Boomer Boomer
กระจายแหลกแตกกระจายนะฮะไปเจอสะพานสะพาน สะพานสะพานสะพานไม่ได้ปืนหรอกไม่ได้ปืนหรอก นี่ครับนี่นี่โอ้โหยังบูครับท่าน นี่ครับนี่ครับ
ดูดิ
ใครก็มา ใกล้ๆครับ What the hell? What the hell? เออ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  เออเออหมดแล้วครับ หมดเลย เออเออ
ว้า
เออเออเออไอ้เหี้ยไม่พ้นหมดแล้ว พวกกระจายครับพี่น้องครับ อย่าพ่ออย่าแม่นี่ไงครับพวก พวกหนึ่งพันหนึ่งก็ตายแล้ว พวกของนี้แหละแต่มันเล่นดีแต่ไม่แค่นั้นแหละ เอา อ้าวอีกแล้วอีกแล้ว โอ้โหโอ้ มากันทำไมเนี่ย
ระเบิดมากกว่า
ใครใคร มาทำไมล่ะ
Yeah.
ครับครับ ขอให้ผมได้นะ ขอให้ผมรู้ โอ้โหมีเยอะจังเลยครับ เยอะครับ เรื่องครับ
โอ้โหช่วยกูแล้ว
เฮ้ย โอ้ย โอ้ผ่านแล้วนะบาทีแม่งเล่นง่ายชิบหายไปวอด
ตามไป
เอ้ย ก็เล่นง่ายๆครับ แต่มันต้องใช้วิจารณญาณวิญญาณวิจารณ์เอ้ยวิจารณ์เอ้ยแม่งเหอะนะครับเนี่ยไอ้เชี่ยวัวตายเดี๋ยวขอดูวัว ใครแม่งเด็กสุดวัวโอ้ไม่ดูแล้วสัตว์ลา
เฮ้ยเปิดเปิด
โอ้ ไอ้ต้นออกมา
มาดิ
ขอดูศพวัวก่อน ไปเลย ปันก็แต่งแล้วเรียบเลย
เอา
ออกไปทำไม
เอ้าเหี้ยเดี๋ยวด่ากลัว
เอา
เข้ามาดิ
เอาจัด โอ้ยย่อไปทำไมจะได้จบ part ไอ้เหี้ย โอเคครับก็จบไปนะครับใน part สามนะครับ ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับไม่รู้จะมีต่อ part สี่หรือเปล่าครับก็ติดตามกันชมกันในต่อใน part หน้านะครับ สวัสดีและสวีดัต and enjoy the music don't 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 stop the bus.